สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับFC TraiThep Channel สวัสดีครับคุณ TraiThep ไกรงูกับผมนายนิพนธ์วรนามคนป่าพ่อเมืองฉายาคนป่านิรนาม โดยการตั้งชื่อของคุณ TraiThep นี้ก็มาพูดถึงเรื่องของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ครับ ด้านนี้ก็ ฝังกุมาร นะครับนี่เป็นเงินนะครับ เงินลมดำ ครับวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งจากพระสมเด็จก็มาที่หลวงปู่ทิม เทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก หรือว่าถูกฉายาก็ดังนั้นก็คือโอเคครับเข้าไปสู่ในเนื้อหา ต่อไปนะครับ ต่อมาเราก็จะชม ครับ นี่ก็ ฝังพระพุทธชินราช นะครับ เนื้อสีขาว ครับ ของพระพุทธชินราชซึ่ง ของหลวงปู่ทิมเนี่ยที่จากผมสังเกตมานะครับก็คือท่านจะฝังของพระเกจิดังๆอะไรต่างๆเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ครับ นี่ก็ท้าวเวสสุวรรณ ครับนี่ด้านหน้าออกเนื้อเป็นสีเหลืองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ จะลงศิลปะคนละอย่างเลยนะครับศิลปะ ครับท้าวเวสสุวรรณ จะสังเกตครับท้าวเวสสุวรรณ สีองค์แทบไม่เหมือนกันเลย นะครับ ดูศิลปะ ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ครับแต่ฝังทุกอย่าง ที่ฝังได้ที่เป็นมงคลครับจากของพระกิจต่างๆ ด้วย ครับ โอเคแคปหน้าจอเลยนะครับใน2อย่างละ โอเค นี่ต่อไปเราก็จะวางเอาไว้ก่อน ครับ ไว้ก็เป็น กุมารทอง สีเขียวเขียวก้านมะลิ ไปนี่เป็น พระ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเนี่ยจะเป็นทั้ง249 2405 2497หรืออะไรก็พิจารณาดูนะอ้าวหล่น ครับเพราะว่าพระไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลย ครับพอมาถูกมือถูกอะไรก็จะ ด้านนี้ ใต้ก้นก็จะมีรูจิ้ม นี่นะครับ ครับ รูจิ้ม ลักษณะจะไม่เหมือนกันเลย ครับ นี่ฝังหลวงปู่ทวด ครับ ฝังหลวงปู่ทวด ทดสอบด้วยแม่เหล็ก ไม่ตูดไม่แรงไม่แรง มีองค์นี้ติดแรงนะครับ องค์ นะครับดูตามนี้เลยนะครับ อันเนี้ยผมว่าเป็นของสมเด็จพระยานโตประลองสิงห์ซึ่งผมมีองค์คล้ายแบบเนี้ย ว่าเหมือนกันเลยคล้ายเหมือนกันนะเป็นเนื้อว่านทั้งผมมีอีกอันนึงก็คือฝังตะกรุดทองคำที่ตรงเนี้ย ทองคำแท้นะครับคราวนี้เราก็จะมาขึ้นกล้องดูกันเนาะ ขึ้นมากล้องของหลวงปู่ทิมว่าที่ฝังอยู่เป็นของท่านหรือเป็นของเกจิ ต่างๆอะไรขึ้นมานะครับ นี่พระพักใบหน้า อันนี้ด้านหน้า คราวนี้ วิธีการที่จะแคลไซต์มันเปิดปกคลุมไปหมด รวมทั้ง เปลวทองที่เขาใส่นะครับ โดยวิธีการก็จะใช้น้ำส้มสายชูเหยาะดูว่าจะเป็นเนื้อของสมเด็จหรือไม่อย่างไร ครับ อยากทดสอบดูจริงๆเลย ครับ ทดสอบดูไหม เดี๋ยวผมลองเอาน้ำยามาดู ครับ ดูตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคผมใช้น้ำส้มสายชูเหยาะเข้าไปเนี่ย ครับ นี่มีการเปลี่ยนแปลง เดือดฟุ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 ดเลย ครับนี่เป็นเนื้อว่าน สังเกตดูนะครับเป็นเนื้อว่าน เดี๋ยวเราสักพักเดี๋ยวผมจะเช็คออกดูว่า ด้านในเนี้ย ด้านในขององค์พระเนี่ย จะมี มวลสารของพระสมเด็จหรือไม่อย่างไรนะ เราดูอีกสัก1 นาที ครับลองทำปฏิกิริยาออกซิเดชันก่อน คือกรดอะซิติกก็คือว่าเขาจะทำละเขาจะไปล้าง หินปูนพูดง่ายก็หินปูน เพื่อสกัดหินปูนออกพอกัดหินปูนออกก็จะเนื้อเห็นเนื้ออยู่ด้านในครับ ซึ่งในนี้เราอยากพิสูจน์ว่า พระที่ฝัง อยู่ด้านในของ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่เนี่ย ที่ว่าฝังเงินต่างเนี่ยอาจจะนำพระ ได้ของพระเกจิอะไรต่างๆท่านก็มาฝังซึ่งตรงนี้ผม สงสัย ก็จึงทำการทดสอบดูซึ่งตรงนี้ ผมได้ครอบครองก็คือที่อยู่ในหีบเลยนะครับ ก็หลวงปู่ทวด2401หรือ2408นี่นะสมเด็จพระยันโตพรหมรังสี ของผมนี่คือฝังตะกรุดทองคำนะครับแต่นี้ไม่ได้ฝังแต่ครั้นี้ผมสังเกตดูเอ๊ะมันเบาๆแม่เหล็กก็ดูดติดอีก จะขอทดสอบตรงนี้ดู นะครับ โอเค เดี๋ยวสักพักนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาวางแป๊บหนึ่ง อุ้ย อ้าวจอภาพดับไปนะ ไม่ได้ลุ้นต่อเลย <laughs> โอเค ก็ทำปฏิกิริยาเนี่ยนะครับ ครับผม ซึ่งในนี้ของหลวงปู่ ทิม ซึ่งพิมพ์ทรงต่างๆมีมากมายนะครับ อันเนี้ย เห็นไหมครับ เห็นอย่างนี้นะคืออันนะเป็นของหลวงปู่ทิมครับเพราะเนื้อเป็นสม เนื้อของหลวงปู่ทิมเลย อาจจะสังเกตยังไงเนื้อ ดูนะครับเนี่ย ครับ เนื้อก็จะเขียวเขียวก้านมะลิเลยเนื้อก็จะละเอียด ต่างจากสมเด็จนี่จะไม่ละเอียดนะครับแล้วแต่ยุค อันนี้เป็นทองคำ รู้ได้ไงทองคำ นะครับ ก็ผมไปตรวจค่ามาเนี่ย นะครับ ผมไปตรวจค่ามา อันนี้ก็คือ ปี 2022 2022 08 เดือน 8 วันที่ 24 เวลา 14:59 นี่ ครับ Element Content Copper ทองแดง อันนี้ของตะกรุดนะครับ เป็นทองแดง ครับ ส่วนอันนี้ องค์เดียวกันนะครับ ด้านหลัง ผมก็ไปตรวจที่ SD Scan หรือว่าที่ไหนที่ว่าท่านสามารถตรวจโดยใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ โอเค นี่คือ ทองแดงนะครับ เป็น copper 66 zinc สังกะสี 32 iron เหล็ก 0.05 โรเดียม 0.1 รวมแล้ว 100% ต่อมา ก็เป็น นี่ปี 2023 นะครับ ผมว่างตรงไหนผมก็ไปกรุงเทพก็ไปตรวจค่าดู ผมอยากรู้ว่าโลหะข้างในนะ อันนี้พิมพ์ทรงอย่างนะครับ silver เงิน 89% เลย copper สูงนะ zinc สังกะสี แต่นี้ผมให้ถ่ายดูด้านหน้า เพราะว่าผมถ่ายด้วยด้านหลังนี้นะครับ ครับนี่ เห็นไหม สังเกตเลยนะ silver ครับ silver 98% ต่อไป การฝังของหลวงปู่ทิมมีทั้งเมื่อกี้ทองแดงเงิน อันนี้นี่ 22 2022 นี่8 24 โกทองคำ 64.02% อันนี้เป็นแนวตั้งนะครับ เป็นทองคำ ครับ iron เหล็ก 22 copper 9% silver 2% zinc สังกะสี 1% อันนี้คือทองคำ นับได้ประมาณเกือบ300 ดอก ทั้งหน้าด้านหลังทั้งด้านข้าง อันนี้ผมวัดทางด้านหน้านี้นะครับ ส่วน นี่นะครับ ส่วนอีกด้านนึง อันนี้ทางด้านหลังขององค์นี้ ก็ตรวจค่าทองคำมา 75.1% gold 75.1% iron เหล็ก 16 นะ silver copper อินเดียมรวมแล้วก็ 100% ก็โกทองคำ อันนี้ก็อีกหนึ่งองค์ ครับ อันนี้อยู่ในถุงพลาสติก อยู่ในถุงพลาสติกด้านหน้าคือโกทองคำ 84% 84.94% copper iron รวมแล้ว 100% นะครับ จะสังเกตว่า ที่ฝังตะกรุดเนี่ย คุณจะต้องดูว่า ต้องเป็นนักสังเกตหน่อยว่าไอ้ทองลักษณะเลื่อม เหลืองลักษณะแบบบี้เพราะทองเป็นของอ่อนครับอันนี้ทางด้านหลัง นะครับ จากด้านหลัง นะครับ ส่วนอันนี้ นะครับ ทองด้านหลัง อันนี้โก 92% ครับทองคำ ใครจะว่าเอาทองคำมาใส่พระเกพระอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะครับก็ดูไปตามนี้ที่ผมมีนะครับ โกทองคำ 92% ครับ อันนี้ทางเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เราสามารถตรวจสอบผมอยากรู้ว่าโลหะที่ฝังอยู่ในนะคือโลหะชนิดใด นะครับ ครับ อันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง ครับ 94.02% ปี 2022 อันนี้ก็เป็นด้านหลัง ครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง ครับ ส่วนนี้คือองค์จริง ครับ แล้วคราวนี้มีอีกมากมายที่ อยู่ ฝังของหลวงปู่ทิมเดี๋ยวจะให้มาดูตัวอย่างอีกสัก ชิ้นสองชิ้นนะครับเดี๋ยวสักครู่ รายการอุ้ย รายการเต้นให้บอกสบายสบายถ่ายแบบบ้านๆนะครับ อันนี้อยู่ในอันนี้อันนี้เป็นเงิน 92% ครับอันนี้เป็นเงินนะครับ อันนี้เป็นเงิน อันนี้ฝังตะกรุดเงิน ครับ ดูนี้ดูเก่า ดูนี้รุ่นใหม่ ครับ นี่เป็นเงิน ค่าความบริสุทธิ์ของเงิน 98% ที่เราไปวัดค่ามานะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บนึงเปรียบเทียบกับในหนังสือที่ผมศึกษาที่หาได้อยู่ ป่าเขาก็ได้มาบางส่วน โอ้ อ่ะนี่ฝังตะกรุดเยอะแยะมากมายนะเอาให้ชมก่อน ครับ นี่ฝังเยอะเลย ครับ ดูเหลี่ยมแสง ที่ใส่ถุงเนี่ยกันกระแทกไม่ให้พระเขา บินเขาแตกเวลาเรา เก็บเอาไว้นะครับ นี่เยอะกว่า ครับ มาดูในส่วนของ อันนี้ก็ฝังอีกแนวหนึ่งอันนี้ฝังเยอะเลยฝังแนวตั้ง แล้วฝังสวยมากไม่ให้องค์พระหรือหน้าพระเศียรหน้าพระพักตร์นะคุณต้องคิดจินตนาการดูว่า กว่าจะฝังให้ได้อย่างเงี้ยกว่าจะให้มันแห้งกว่าจะให้เนี้ยครับ ต้องใช้ระยะเวลารวดเร็วแล้วความเป็นอาร์ตความเป็นศิลปะของช่างด้วยครับ ส่วนเนี้ยที่ผม หาพอศึกษาได้เนาะศึกษาที่หาเอื้อมมือก็ เอาอิงตำราหนังสือฉบับอุ้ย หนังสือฉบับนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะว่าวางเพราะน้ำหนักเยอะเดี๋ยวกลัวจะแตกหัก นะครับ หนังสือเล่มนี้ ครับ อ้างอิง ไม่เป็นไรเพราะว่าหนังสือให้ความรู้อยู่แล้วครับผม ครับ ก็นี่หนังสือนายสาระจากนายปัญญาเป็นจัตสิริอะไรนะนายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญศรีราชา ประธานเทศบาลตำบลศรีราชา ประธานกรรมการบริหารผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยภาคตะวันออกเขตหนึ่งนายคมสัน โอเค นะครับอันนี้ก็ใช้เป็นตำราในการศึกษาได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ครับ ส่วนมากอันเนี้ย ครับในหนังสือก็ดูตามนี้แล้วเนาะเพื่อความรวดเร็ว ครับ อึบ เผื่อท่านผู้ชมไม่มีหนังสือหรือมีหนังสือก็จะดูตามนี้ ครับ หนังสือเล่มนี้เขาฝังตะกรุดทองแดง แต่ของเรานี่เป็นเงิน <laughs> เพิ่มดีกรีหน่อยนึงเป็นเงินกับทองคำ ครับ นี่ของเรา เป็นเงิน เนื้อเงิน ครับ นี่เป็นทองแดง สังเกตว่าอันนี้ส่วนมากก็เป็นทองแดงกัน ครับ แน่นอนโลหะที่มีค่าก็ต้องมีมูลค่า ตามนี้นะครับ มากจะเป็นทองแดง ครับ ส่วนฝังเนี้ยของผมมีทั้งทองคำ เงิน ให้เรียกว่านาคแล้วกันทองคำเงินนาค ทองเงินนาคจะได้ฟังให้ไปดูมีคุณค่ามีนะหรือว่าทองแดงก็แล้วแต่ครับ ครับ ซึ่งในนี้ เขาก็จะฝัง ต่างๆมา ก็สามารถเป็นหนังสืออ้างอิงได้อันนี้นี่ ด้านหน้าด้านหลัง หรือเขาเรียกว่า พิมพ์หลังแบบหลังแบบหมายถึงว่า ด้านหน้าและด้านหลังอันนี้ก็มีเดี๋ยวจะค้นหาดูนะครับ ครับ โอเคอันนี้ก็เป็นศึกษาในความรู้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ครับผมสามารถนำมาประกอบนะเพื่อเป็นการสะสมนะครับสะสมคอลเลกชันอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณเวลาประมาณสักเกือบ20 นาทีละ ทางด้านนี้ก็ โอเคขอ stop แค่นี้ก่อนครับผมแล้วค่อยดูในคลิปต่อๆไปครับว่า ของสะสม โอ้หลวงปู่ทิมภาคตะวันออกขึ้นมาสู่ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนครับสวัสดีครับก็ชมต่อไปครับ